Good afternoon. How are you today? Saturday. เสาร์ที่ 20 เท่าไหร่ 20 23 23 พฤษภาคม 2563 ไม่ได้เตรียมพร้อมในการอัดคลิป ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อน <laughs> นี่แหละครับใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ได้ไปนับวันนับเดือนนับปี ไอ้ที่รู้ว่าวันเสาร์เพราะว่าส่งดอกไม้ตอนเช้าในไลน์ในเฟซไอ้ในเฟซใช่ฮะใน Messenger เพื่อนๆสบายดีไหมครับ วันเสาร์วันนี้ท้องฟ้าอึมครึมตกแน่นอน แต่จะตกมากตกน้อย ถ้าทางเมฆดำกำลังตั้งท้องอยู่ <laughs> ก็ออกจากบ้านก็พกร่ม ถ้าไม่ได้พกร่มพกหมวก ถ้าไม่ได้พกร่มพกหมวก ก็ไม่เป็นไรฮะ ไปซื้อเอาใหม่เอาที่เซเว่น <laughs> Creative Idea ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับเพื่อนๆ วันๆนี่หัวเราะให้เยอะๆฮะ ใช่ไหมครับ ไอ immune ในร่างกายก็จะได้ perfect ใช่ไหมครับ ภูมิต้านทานพุ่งกระฉูด มองอะไรก็มองให้มีความสุขนะครับ เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมองได้ทั้งบวกและลบแล้วแต่ใจปรารถนาเลยครับ ถ้าชอบความสุขเราก็มองหาประโยชน์จากสิ่งที่เรามองนะฮะเขาเรียกว่า positive thinking มองบวก เช่น น้ำแก้วหนึ่งจะมองว่าใครกินไปวะ ครึ่งหนึ่ง หรือ โอ้โห อุตส่าห์เหลือให้ตั้งครึ่งหนึ่ง ใช่ไหมฮะ น้ำครึ่งแก้วเท่าเดิม มองบวกมองลบแล้วครับ ก็เหมือนไอ้โควิด -19 เนี่ย ถ้าเราจะมองบวกก็มองว่ามันมาทำให้ทั้งโลกเนี่ยแข็งแรงขึ้น ทุกคนแข็งแรงขึ้น ลูกหลานhealthy ขึ้น เพราะว่าดูแบบอย่างนะ พ่อแม่ที่เรียกว่า leader by example ใช่ไหมครับ ทำเป็นแบบอย่าง ผมก็คิดเรื่องนี้ตลอด เรื่องทำเป็นแบบนะครับสมัยหนุ่มๆก็เป็นแบบที่ไม่ดีฮะ แต่ตอนนี้แก่แล้วฮะ แก่แล้วก็เขาเรียกอะไรนะฮะ กลับใจ รู้แล้วว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรผิดอะไรถูก และอะไรควรไม่ควร สมัยก่อนไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร แต่ว่าตามใจปรารถนาตามอารมณ์ ก็เลยอาจจะประพฤติตัวนี่เหลวไหล <laughs> ไม่น่ารัก แล้วก็แก่แล้วยังเป็นอย่างนี้คิดดูสิฮะ60แล้วเป็นแบบนี้เพื่อนๆว่าเป็นยังไงครับ นะครับ ถ้าทางจะกลางหน้าดูเลยใช่ไหม <laughs> แก่แล้วยังกลางอีก ยอมรับฮะว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆคนเราถ้าทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดเนี่ย สู้ทำผิดแล้วกล้ารับผิดไม่ได้อย่างผมใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ ศีลธรรมศาสนาของที่ผมนับถือเนี่ย ไม่ใช่แค่ที่พึ่งทางใจเหมือนบางคน นะครับของผมไม่ได้แค่ที่พึ่งทางใจฮะที่พึ่งทางใจนี้ก็ด้วย แต่สิ่งที่ตามองไม่เห็นเนี่ยสิ่งที่มนุษย์ไม่รู้เนี่ยคือส่วนใหญ่ นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็เป็นสิ่งที่เกินกว่าที่มนุษย์เนี่ยจะรู้ ใช่ไหมครับวิญญาณเราอย่างเงี้ย เรารู้เรื่องวิญญาณแค่ไหน เรารู้เรื่องชาติหน้าเรื่องนรกสวรรค์แค่ไหน เพื่อนว่าไหมครับ นั้นถ้าเรา พยายามเรียนรู้แล้วก็ถ่อมใจถ่อมว่าสิ่งที่เรารู้ว่าเป็นสิ่งส่วนน้อย ใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่อะคือสิ่งที่ยังไม่รู้ แล้วโดยอายุขัยของมนุษย์หนึ่งชีวิตเนี่ย ไม่มีทางรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ใช่ไหมครับ ไม่มีทางรู้ทุกเรื่องที่อยู่บนโลกและนอกโลกจะรู้ได้อย่างไรใช่ไหมฮะ ใครกล้าพูดสิ่งที่ตัวเองไม่รู้บ้างล่ะฮะ ความเชื่อ กับความจริงต่างกันยังไง ความเชื่อก็คืออาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ได้ แต่ความจริงนิ่งละ จริงก็คือจริงไม่จริงก็คือไม่จริงเป็นอย่างเดียวแล้วไม่เป็นสองอย่าง ชัวร์แล้ว ถ้าเอาความเชื่อมาพิสูจน์ แล้วมันไม่จริง มันก็เลิกเชื่อฮะ จริงไหมฮะ เช่น ผู้ชายคนหนึ่งบอกมีเราคนเดียว เราไปสืบที่บ้านเขาปรากฏเขาอยู่กับลูกกับเมียอย่างเงี้ยแบบนี้ยังจะต้องบอกให้เชื่อหรือไม่เชื่อหรือเปล่าฮะ <laughs> ใช่ไหมครับ อ่ะ ก็ขอให้พระเจ้าผมอวยพรทุกคน ให้มีสติปัญญา มีช่องทางในการพิสูจน์ความเชื่อของตัวเอง และยึดหลักความจริง นะครับหลังจากที่พิสูจน์แล้ว แต่ถ้า อะไรที่ยังไม่ได้พิสูจน์ก็ให้ มีสติปัญญาในการแยกแยะได้ว่า ความน่าจะเป็น น่าเชื่อแค่ไหนยังไงนะครับ ก็ ตรวจสอบนะครับ ขอให้พระเจ้าอวยพรสุขภาพกายใจ นะฮะให้ยอดเยี่ยม สุขภาพ การเงิน นะครับให้มั่งมีนะครับขอให้พระเจ้าอวยพรครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย